สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสความลึกซึ้งของพระคุณพระเจ้า ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังได้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่ลึกซึ้งมาก หัวข้อที่ชื่อว่า สวมใส่เสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระเยซู
อาจารย์คะ ถ้าพระเจ้าทรงมองเราวันนี้ พระองค์จะเห็นความผิดของเรา หรือความชอบธรรมของพระเยซูบนตัวเราคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะคนส่วนใหญ่มักมองตัวเองผ่านความล้มเหลว แต่พระเจ้ามองเราผ่านเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมที่พระเยซูทรงสวมให้เราแล้ว
ว้าว แค่เริ่มต้นก็ลึกซึ้งแล้วค่ะ แล้วหัวข้อ เสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม หมายความว่าอะไรคะอาจารย์
เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในปฐมกาลเลยครับ หลังจากอาดัมและเอวาทำบาป พวกเขารู้สึกอับอายและซ่อนตัวจากพระเจ้า เพราะรู้ว่าตนเองเปลือยเปล่า แต่พระเจ้าทรงไม่ทอดทิ้ง ปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า พระยาเวห์พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย พระเจ้าทรงฆ่าสัตว์และใช้หนังสัตว์มาปกคลุมร่างของพวกเขา นั่นคือภาพเงาแห่งการเสียสละของพระเยซูคริสต์ สัตว์ถูกฆ่า เลือดหลั่งออกมา มนุษย์ได้รับการปกคลุมด้วยความชอบธรรม
นั่นหมายความว่าตั้งแต่แรกเลย พระเจ้าทรงเป็นฝ่ายคลุม ความอับอายของมนุษย์ด้วยความรักของพระองค์เอง
ถูกต้องครับ พระองค์ไม่เพียงให้อภัย แต่ทรงห่มเราด้วยความชอบธรรม
อาจารย์คะ แล้วในพระคัมภีร์เลวีนิติที่พูดถึงการเผาเครื่องบูชาทั้งตัว มันเกี่ยวข้องกับพระเยซูอย่างไรคะ
ดีมากครับ พระเยซูคือพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงยอมรับการลงโทษแทนเรา สองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดกล่าวว่า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พระองค์ไม่เพียงล้างบาปของเราเท่านั้น แต่ยังสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระองค์ให้แก่เราด้วย
แสดงว่าเวลาพระเจ้ามองเราวันนี้ พระองค์ไม่ได้เห็นความไม่สมบูรณ์ของเรา แต่เห็นพระบุตรของพระองค์อยู่บนตัวเรานั่นเอง
ใช่เลยครับ เราไม่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในความดีของเรา แต่ในความสมบูรณ์ของพระคริสต์
อาจารย์คะ แล้วคำว่าเสื้อคลุมนี้มีฤทธิ์หมายความว่าอย่างไรคะ
หมายความว่าเสื้อคลุมนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่มันคือฤทธิ์อำนาจของพระเยซูที่อยู่บนชีวิตเรา มันคือเสื้อคลุมเดียวกับที่พระองค์สวม เมื่อกล่าวว่า สงบเถิด แล้วพายุก็หยุด มัทธิวบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบหก ทำไมจึงกลัวนัก คนศรัทธาน้อย แล้วคลื่นลมก็สงบ มันคือเสื้อคลุมที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชของการรักษา มาระโกบทที่ ห้า ข้อ สามสิบ ใครแตะต้องเสื้อของเรา เพราะฤทธิ์ของพระองค์ไหลออกไป รักษาผู้หญิงคนนั้นให้หายสะอาด และเป็นเสื้อคลุมที่ปลุกคนตายให้เป็นขึ้นมาด้วย ยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ลาซารัสออกมาเถิด
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เพราะหมายความว่าเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมที่เราสวมอยู่ทุกวันนี้ คือฤทธิเดชเดียวกันที่อยู่บนพระเยซู
ใช่ครับ และเมื่อเราตระหนักว่าเราสวมเสื้อคลุมนี้อยู่ เราจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กแห่งพระพร สิ่งดีๆจะถูกดึงเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เพราะความดีของเรา แต่เพราะความชอบธรรมของพระคริสต์ที่เราสวมอยู่
อาจารย์คะ แล้วเราจะรักษาจิตสำนึกนี้ไว้ในทุกวันอย่างไรคะ
สิ่งสำคัญคือการพูดด้วยความเชื่อทุกวัน เราสามารถเริ่มต้นวันด้วยคำประกาศแบบนี้ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระเยซูคือเครื่องบูชาของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงปกคลุมข้าพระองค์ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ข้าพระองค์เป็นของพระองค์และอยู่ในพระองค์ เมื่อเรามีจิตสำนึกแบบนี้อยู่เสมอ เราจะสัมผัสถึงพระพร การปกป้อง สุขภาพ และสันติสุขที่หลั่งไหลจากเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม
สรุปวันนี้ อาจารย์พูดสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบมากคือ เราไม่ต้องซ่อนจากพระเจ้าอีกต่อไป เพราะพระองค์ไม่ได้เห็นความผิดของเรา พระองค์เห็นพระเยซูในตัวเรา
ถูกต้องครับ และเมื่อเราตระหนักว่าเราถูกห่มด้วยพระคริสต์ เราจะดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ศรัทธา และพระพรที่ล้นเหลือ อิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ สิบ พระองค์ได้ทรงสวมความชอบธรรมเป็นเสื้อคลุมแก่ข้าพระองค์
ก่อนจบตอนอยากชวนผู้ฟังทุกท่านลองคิดตามนะคะ หนึ่ง ทำไมอาดัมและเอวาถึงซ่อนตัวหลังจากทำบาป ทั้งที่พระเจ้าทรงรักพวกเขา สอง การรู้ว่าเราสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม ช่วยคุณอย่างไรเวลารู้สึกผิดหรือพ่ายแพ้ สาม คุณเคยมีประสบการณ์ไหมที่พระเจ้าทรงปกคลุมหรือยกโทษให้คุณในสถานการณ์ใด สี่ ถ้าวันนี้คุณจะเริ่มต้นใหม่ด้วยจิตสำนึกว่าฉันถูกห่มด้วยพระเยซู คุณอยากประกาศอะไรต่อพระองค์คะ
อย่าลืมนะครับ พระเจ้ามองคุณผ่านเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระเยซู ไม่ใช่ผ่านความล้มเหลวของคุณ
ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ในรายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน
สวัสดีครับ